<laughs>
อ้าวได้มาครับ
ค่ะเป็นไงคะทำงานชิ้นนี้ คิดว่ามันต่างจากที่เคยทำมาไหมคะ
จริงๆแล้วถ้าพูดถึงเรื่องความต่างนะฮะ ก็ มันจะมีส่วนที่ต่างอยู่นิดนึงอยู่ตรงที่ว่าการวางแผนของเราตอนนี้มันมีบุคคลที่สามเข้ามาเนาะเป็นคนที่เรา ตั้งไว้เป็นบุคคลผู้สร้างแรงบันดาลใจเป็นภาวะผู้นำร่วม เราเลยจะต้องค่อนข้างสามารถ flexible เรื่องของเวลาได้มากขึ้นเพราะบางทีเรานัดเขาเขานัดเราปั๊บเอาเวลานี้นะถึงเวลาโทรมาก่อนนัดครึ่งชั่วโมงบอกผมเปลี่ยนละ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เย็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องสามารถ ทำได้อะครับ
ค่ะ
ต้องไปได้
ค่ะ แล้วในเรื่องของการร้อยบทล่ะคะ มันมีความยุ่งยากและยิ่งที่มาฟังความเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยได้เรียนรู้อะไรหรือมีความเห็นอะไรคะ
อ๋อค่ะ ความ ต้องกลับไปที่คำถามเดิมก่อนว่ามันแตกต่างยังไงก็คือว่าอย่างแอ้เนี่ยทำงานด้าน production เป็นวิทยุโทรทัศน์มาตลอดอะค่ะเราก็จะถนัดกับการทำอะไรที่เป็น commercial การพูดแล้วเกิดข้อดีกับคนอื่นเลยทันทีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมารับงานชิ้นนี้เนี่ยมันคือการสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่น ดังนั้นการสร้างแรงบันดาลใจมันคือการต้องให้เขารู้จักคิดแล้วก็ไปเติบโตในใจเขาเองค่ะดังนั้นคอมเมนต์ที่ได้กลับมาเนี่ยมันมีประโยชน์กับเรามากคือเราถนัดในการเป็นผู้ให้ข้อมูลไปซะทั้งหมดให้ความรู้สึกไปซะทั้งหมดแต่ว่าจริงๆแล้วการทำสื่อชิ้นนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้ไปเกิด อย่างอื่นต่อในใจคนอื่นเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องให้ทั้งหมดก็ได้แต่เราให้เท่าที่เขาอิ่มอะค่ะเหมือนรดน้ำต้นไม้ให้รดไม่เยอะให้ต้นไม้ไปงอกเองอะไรเงี้ยนะคะมันก็เลยทำให้เราเรียนรู้อีกครั้งนึงว่าการจะสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นเนี่ยเราต้องจำความรู้สึกของเราหลังจากตอนที่ไปเก็บข้อมูลมาจากบุคคลบันดาลใจมาให้ได้ว่า เรารู้สึกยังไงแล้วพยายามจะทำให้คนที่ฟังงานของเราเนี่ยรู้สึกอย่างนั้นไม่ได้ไปบอกเขาทั้งหมด
ค่ะแล้วการ mix เสียงล่ะคะทางฟังทาง sound engineer ใช่ไหมหรือใคร mix
เป็นผมฮะ
เป็นแล้วเดี๋ยวไปจะพูดไปใช่ไหมเออไม่ใช่
เดี๋ยวของทางไปนี่ไปจะเป็นเรื่องของการหาซอสมา
ใช้เป็นซอส
แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงการ mix เสียงรู้สึกจะ ได้ความ
เป็น
อ่า
ประทับใจเออเรา
ครับ ถ้าเรื่องการ mix เสียงจริงๆแล้ว ผมพยายามที่จะเอาไอเดีย ของการกระชากความสนใจเข้ามาใช้ คือผมพอจะเข้าใจว่างานเรามันค่อนข้างยาว ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราปล่อยให้เล่นไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่มีการกระชากอารมณ์เลยมันจะเบื่อ
อืม
จะแบบเอ๊ะมันก็ mood เดียวอารมณ์เดียวเหมือนหนังนะครับหนังมันจะยังต้องมีโรแมนติกกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กสักพักผีมาอะไรอย่างเงี้ยฮะเรารู้สึกอย่างนั้น เราพยายามจะทำให้คนที่หลับตาจินตนาการตามเราไปปั๊บรู้แล้วเราเปลี่ยนซีนละเราเปลี่ยนซีนเราผลักซีนนี้ไปเรามีการ
อืม
fade เข้า fade ออกอะไรเงี้ยครับซึ่งบางจุดมันก็ยังไม่เนียนนะเดี๋ยวอาจจะต้องกลับไปปรับเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็
ขนาดงานชิ้นยาวนะแต่คนยังอยากฟังขอเพิ่มอีก <laughs>
ครับ แล้วก็จะมีบางจุดที่ตั้งใจทำเป็น abstract คือบางทีจริงๆมันก็ไม่ได้ abstract จนแบบเสพไม่ได้ฮะผมอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะว่า อย่างจุดที่เป็นเสียงระนาดตีมาแล้วฟังไม่รู้เรื่องที่เป็นป่าช้าตรงนั้นอย่างเงี้ยครับ ผมพยายามจะจำลอง อาจารย์บรูซณเวลานั้นว่า ตอนแรกเขาได้ยินเขาก็ไม่รู้หรอกดนตรีอะไรเขาไม่ได้สนใจแต่เขาอยู่ทุกวันนะสักพักมันจะค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นจนมารู้ว่าเป็นตีระนาดแล้ว แล้วก็ซึมซับมันเข้ามา เป็นในลักษณะประมาณนั้นแต่เดี๋ยวอันนี้จะต้องไปหาทางเข้าให้เนียนขึ้นกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไปแล้วค่ะ ไปได้เรียนรู้อะไรทั้งในส่วนที่ตอนทำงานกับตอนที่มาฟัง feedback เนี่ยค่ะ
ในส่วนของผมนี่ คือตอนที่มาตัดนะครับส่วนของผมนี่ผมก็ลำบากใจเหมือนกันตรงที่ เรื่องของเวลาของผมด้วยนะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออาจารย์บรูซเนี่ยจริงๆผมเนี่ยถือเป็นลูกศิษย์คล้ายๆกับ
ล้านสิบ
ปลายๆ
สิบ
กุฏิเป็นหลานศิษย์อีกทีหนึ่งในบรรดาศิษย์ทั้งหมดของครูบรูซเนี่ยผมแทบจะเป็นศิษย์ของทั้งหมดเลยครับ
ล้านสิบ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าทุกคำพูดของแกเนี่ยมันมีคุณค่าไปหมดเราก็ไม่รู้ว่า ส่วนไหนที่จะตัดได้บ้างนะก็ต้อง ให้เบิร์ดให้พี่แอร์นะครับซึ่งแบบโหช่วย ได้มากเลยฮะ
ตัดไม่ลง
ครับใช่ครับบางอย่างเราตัดไม่ลงเลยบางทีคุยกับเบิร์ดบอก
ได้
อันนี้มันก็ดีอ่ะคำพูดแกอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีเลยไม่รู้ว่า จะตัดอันไหนแต่สุดท้ายก็ได้เป็นผลงานขึ้นมาก็จากสองคนนี้เลยละครับ <laughs> ครับ
และคิดว่างานชิ้นนี้เป็นไปตามเป้าเรามากน้อยแค่ไหนในการใช้อาจารย์บรูซไปสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นในภาวะการนำ
ครับ ก็ จริงๆแกก็ถือเป็น ผู้นำในด้านของดนตรีไทยแล้วก็สร้างคนไว้อีกมากมายนะครับแล้วก็เชื่อว่าส่วนหนึ่งที่แกยังทำได้เพราะว่าส่วนหนึ่งก็แกก็ได้แรงบันดาลใจจากคนอื่นเหมือนกันซึ่งผู้อื่นก็อาจจะเป็นผู้นำของแกอย่างแรกก็อาจจะเป็นคนไทย
อืมอืม
ความเป็นมิตรภาพของคนไทยที่แกก็เคยพูดเอาไว้ว่าสังคมไทยกับสังคมอเมริกันเนี่ย
อืมอืม
มันต่างกัน
อืม
สังคมอเมริกันมันอยู่ในบทบาทของกฎหมายของหน้าที่ของอะไรก็แล้วแต่ในสังคมไทยเนี่ยมันอยู่กันด้วยมิตรภาพ
อืม อืม
ซึ่งเนี่ยนั่นน่ะคือตัวแก ทำให้แกอยู่ ที่ประเทศไทยและสามารถสร้างงานดีๆให้กับ ลูกหลานลูกศิษย์ทั่วไปได้ต่อไปครับ
น่าสนใจนะที่เขาพูดเนี่ย
อืม
ไม่ทราบว่าจะไปปรับยังไงพี่ว่าที่ไปพูดอาจารย์ว่าที่ไปพูดน่าสนใจนั่นก็คือว่า
อืม
แกเองก็ได้แรง collective ที่ส่งมาที่ตัวแกใช่ไหมคะจนแกตกผลึกแล้วแกก็ส่งต่อได้อีกอันนี้น่าสนใจนะ
ค่ะ มีซอส ค่ะ
จริงๆพรุ่งนี้มีซอส
ไม่ทราบแอร์เห็นว่ายังไง
มีซอสอยู่ค่ะ
อยู่ครับ
มี
มีซอสอยู่
คิดว่าน่าจะแทรกได้ตรงช่วงที่บอกว่า
อ่ะเอาไหมค่ะค่ะ
คิดว่าจะแทรกได้ตรงช่วงที่อาจารย์บรูซบอกว่ามีวันที่เขากลับไปอเมริกาแล้วรู้สึกว่านั่นไม่ใช่บ้านเขาแล้วอ่ะ
อืมอืม
น่าจะเอาเรื่องสังคมไทยตรงนี้มาพูดถึงได้อีกค่ะ
เพราะว่าไปพูดดีดี
ซึ่งเป็นประโยค ที่โอเคเหมือนกันในซอสที่เราเลือกมาแต่ว่าการ
ใช่ใช่
อย่างที่บอกว่า draft ครั้งนี้มันเป็น 80% แล้วก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันตรงไหนยังขาดตรงไหนยังเกินอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าการที่ได้มาคอมเมนต์แล้วก็มาคุยกันครั้งนี้เนี่ยมันทำให้รู้สึกว่ามันยังมี ในเมื่อเราเป็นเจ้าของซอสที่มีอยู่เยอะมากเรายังรู้ว่าเราจะเอาตรงไหนมาเติมมาปรุงรสให้มันอร่อยได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยอดเยี่ยม
ขอบคุณครับ
เออแต่ไปพูดเป็นประเด็นนะอาจารย์คิดว่าคำว่าเหมือนกับ
ค่ะ ใช่